สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญยืนเสือเผ่นนะครับผมหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับปี 2521 นะครับผมแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับผมที่พบเจอน้อยก็คือเนื้อนวโลหะนะครับผม นะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นพิมพ์เหมือนเหรียญ25 พุทธศตวรรษเนื้อชินนะครับผมนะครับเหรียญยืนเสือเผ่นก็คือพลิกมาด้านหลังก็จะเห็นเสืออยู่ในท่ากระโจนอยู่นะครับผมแบบนี้นะครับ 22 เมษายน 2521 แล้วก็จะมีตัวเลข 53 ก็คือจะเป็นอายุของหลวงพ่อสมชายนะครับผมในขณะนั้นนะครับ 53 ปีหรือว่า 53 พรรษานะครับ หลวงพ่อสมชายเนี่ยท่านก็เป็นพระวัดสายป่านะครับผมสายพระอาจารย์มั่นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นประสบการณ์นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับแล้วก็ถ้ามาพร้อมกล่องเนี่ยกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่กำมะหยี่สีขาวแบบนี้ครับ 2521 วัดเขาสุกิมนะครับผม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นประสบการณ์แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อนวะอย่างเหรียญนะครับเขาจะออกแดงๆแบบนี้หน่อยเห็นไหมครับนี่แดงๆทองๆม่วงๆผสมกันนะครับผมส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยเขาก็จะมีเป็นกระไหลทองแล้วก็เป็นลมดำนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเงินด้วยนะครับผมนี่เหรียญยืนเสือเผ่นนะครับผมถ้าเทียบเป็นทำเนียบรุ่นเนี่ยก็จะอยู่ในรุ่นที่14นะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้รุ่นแรกของท่านเนี่ยจะออกปี 18นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นๆของท่านนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพิมพ์เหรียญรุ่นนี้กันก่อนนะครับผมนะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญสังเกตตรงขอบๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะเว้าเป็นแอ่งกระทะ slope ลงไปเล็กน้อยนะครับเหมือน25พุทธศตวรรษเลยครับผม นี่ครับเห็นไหมครับมันจะเว้าโค้งลงไปนิดนึงตรงขอบเหรียญนะครับตรงพื้นเหรียญตรงขอบๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเราส่องไปก็จะเห็นเส้นยืดๆเส้นกระแสเหรียญด้วยนะครับนี่ แล้วก็ถ้าเหรียญที่ไม่สึกนะครับตรงขอบเหรียญเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเส้นวิ่งเห็นไหมครับเส้นวิ่งซ้อนตรงขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็จะตั้ง เนี่ยตั้งเป็นสันสวยงามนะครับผม แล้วก็มาดูที่ใบหน้านะครับจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ดวงตาลึกคมชัดนะครับผมมีเส้นหน้าผาก ร่องแก้มลึกๆนะครับ องค์นี้ที่ได้มาก็จะได้จมูกแตะน้อยมากครับนี่เห็นไหมครับ ริ้วจีวรคมชัดนะครับ หลวงพ่ออยู่ในอิริยาบถที่มือประสานอยู่ข้างหน้านะครับนิ้วมือก็จะแยกเป็นนิ้วแบบนี้ชัดเจนนะครับผมไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ ริ้วจีวร มีความลึกคมชัดนะครับผม เลื่อนลงมาดูที่ข้อเท้านะครับข้อเท้าซ้ายหรือว่าทางด้านขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นเส้นซ้อนแบบนี้นะครับเห็นไหมครับตรงเส้น ตรงส้นเท้าท่านนะครับผม ฐานที่ท่านยืนเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะนูนมนมีมิติคมชัดนะครับเราตะแคงดูนิดหนึ่ง แล้วก็ทางด้านขวามือจะมีเส้นแตกออกมานะครับตรงฐานเห็นไหมครับ เป็นเส้นทะแยงทะแยงเนี่ย3เส้น แล้วก็มีเส้นขึ้นมาอีก2เส้นเห็นไหมครับนี่เป็นเส้นนูนคมๆนะครับผม1เส้นนะครับ นี่ แล้วก็ตรงเฉียงๆตรงนี้อีกประมาณ3เส้นนะครับผม ด้านล่างก็จะมีตัวอักษรนะครับตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับพระอาจารย์สมชายนะครับผม อ่านนี่ครับวัดเขาสุกิมนะครับ ดูเส้นกระแสเหรียญนะครับผมที่อยู่บริเวณขอบๆเห็นไหมครับ เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มนะครับผม อย่างที่บอกครับรูปทรงเหรียญเนี่ยรูปพิมพ์เหรียญเนี่ยจะเหมือนกับ25ศตวรรษเนื้อชินนะครับ นี่หูเหรียญอวบๆอ้วนๆเหมือนโดนัทนะครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะเนื้อนวะเนี่ยก็จะออกแดงๆแบบนี้หน่อยนะครับ นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อที่พบเจอน้อยนะครับ นี่ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีเสือเผ่นนะครับผม22 เมษายน 2521 เริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับรูเจาะเหรียญจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะปิ้นน้อยๆมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดอยู่ด้านบนเห็นไหมครับนี่หูเหรียญเนี่ยจะเหมือนกับสร้างบารมี19ของหลวงพ่อคูณเลยครับ นี่เห็นไหมครับ รอบๆหูเหรียญเนี่ยก็จะหยาบๆหน่อยแล้วก็ ปิ้นน้อยๆนะครับรูเจาะ มีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดบริเวณขอบทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นี่แบบนี้นะครับ ไล่ลงมา ขอบตั้งเป็นสันนะครับแล้วก็เส้นกระแสเหรียญคมชัด นี่ วัดราชบูรณะ คุณารามนะครับตัวยันรวมถึงตัวอักขระก็จะนูนเด่นคมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผมแล้วก็พื้นเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับเห็นไหมครับก็จะเรียบตึงออกไปจุดที่นูนออกมาก็คือจะเป็นพวกอักขระต่างๆนะครับ นี่ เลื่อนลงมาดูที่หนวดเสือตาเสือเห็นไหมครับมีเม็ดตากลมนูนอยู่ด้านในนี่ นี่ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับผมตรงด้านล่างหางเสือนะครับนี่ จะเป็นเหมือนเส้นลวดอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้หางเสือ นี่ จะเป็นเส้นบางๆคมๆนะครับผม เห็นไหมครับคล้ายๆกับเส้นลวดนี่ ใต้หางเสือนะครับผม ดูเส้นกระแสเหรียญ22 เมษายน 21นะครับ หนวดเสือคมชัดเห็นเขี้ยวบางๆนะครับผมนี่ที่สำคัญเลยคือเม็ดตาของเสือครับเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับผมเนื่องจากเป็นเนื้อนวะโลหะเนี่ย เนื้อเขาจะอ่อนนิ่มนะครับผมก็คือจะตัดลงมานิดนึงแล้วก็ฉีกขาดเยอะนะครับผมนี่เห็นไหมครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีตัดไปสุดเราพยายามมองเป็น2 layer ก่อนนะครับเห็นไหมครับฟันตัดเขาจะลงมาประมาณนี้ถ้าฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ นี่ เห็นไหมครับด้านเนื้อข้างในเนี่ยก็จะออกทองทองออกแดงๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเราพยายามมองให้เป็น2 layer เห็นไหมครับ ตัวฟันตัดเนี่ยเขาจะตัดลงมาก่อน แล้วก็ฉีกออกนี่ฉีกออกยุ่ยๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขอบตัดทางด้านขวามือนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัดก็จะตัดออกมาเป็นบ้างๆนะครับ ตัดลงมานิดนึง แต่ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับ ตรงประมาณช่วงคอตรงนี้ครับ ตรงส่วนโค้งตรงนี้ครับ เขาจะชอบตัดสุดนี่ เห็นไหมครับ ตัดสุดใบมีดตรงช่วงนี้ครับนี่ ตรงช่วงโค้งตรงนี้ครับ นอกนั้นก็จะตัดลงมาประมาณ 20% ครับ นี่ลักษณะฟันตัดนะครับ นี่ฉีกออกยุ่ยๆแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเท่าที่เจอครับเขาจะตัดลงมาครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ฉีกขาดไปนะครับผม สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับผมเหรียญยืนเสือเผ่นนะครับ หรือว่าเหรียญรุ่นที่14นะครับผมของหลวงพ่อสมชายนะครับผมวัดเขาสุกิมนะครับ ปี 2521 นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ